สวัสดีครับผมนายสิทธิลีธิธรรมนะครับเป็นพนักงานธกส.สาขาเพชรบุรีนะครับตำแหน่งพนักงานพัฒนาธุรกิจนะครับวันนี้เราก็มาเยี่ยมเยียนลูกค้านะครับเป็นโครงการครึ่งไร่คลายจนนะครับเดี๋ยวขอเชิญพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
จ้าสวัสดีอีกครั้งค่ะ ชื่อพี่เอ๋นะคะนรัฐอิงทรงกำพล อยู่บ้านเลขที่ 119 หมู่ 7 ตำบลช่องสแกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีจ้ะ
ครับผมคือในส่วนของธกส.นะครับ มี นโยบายให้มาเยี่ยมเยียนลูกค้านะครับก็อยากจะสอบถามพี่ว่าโครงการครึ่งไร่คลายจนเนี่ยครับพี่ทราบได้ยังไงมีช่องทางไหนที่ธนาคารประชาสัมพันธ์มาหรือเปล่าครับ
ที่พี่รู้ก็คือวันนั้นพี่มีโอกาสเป็นความโชคดีเนาะพี่ได้ไปเบิกตังค่ะที่ธกส.สาขาเพชรบุรีแล้วพี่ไปได้เจอผู้การ
ครับ จ้ะ จ้ะ ครับ
วันเพ็ญพอดีรู้จักท่านอยู่ท่านก็เรียกเข้าไปคุย
ครับ
แล้วก็ พูดถึงเรื่องโครงการเนี่ย แล้วก็แกก็แบบลองมาเข้าไหมเอ๋ในเมื่อเราทำอยู่แล้วแต่ว่าลองมาเข้าให้มันเป็นดูให้มันเป็นระบบขึ้นไหม
ครับ
ก็เลยถามท่านไปเกี่ยวกับรายละเอียดโครงการก็เลยตัดสินใจสมัครเลย
จ้ะ อ๋อตัดสินใจได้นะเดี๋ยวนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โอเคแสดงว่าโครงการนี้ เราสนใจอยู่แล้วบ้างบางส่วนใช่ไหมครับ
เพราะว่าโครงการเนี่ยพี่มีอยู่ข้อหนึ่งที่ผู้การพูดว่ามันสามารถช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
จ้ะ ครับ
พี่อ่ะชอบ concept ตรงนี้มากพี่ก็เลยตัดสินใจสมัครเลย
เหมือนเป็นเศรษฐกิจพอเพียง
ใช
อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วในส่วนของโครงการเนี่ยครับ
่
พี่ได้ทำอะไรในโครงการบ้างครับในส่วนเลี้ยงไก่หรือทำปลาหรืออะไรเงี้ยครับ
ของพี่อะจะทำแบบผสมผสานคือพี่เลี้ยงปลาเลี้ยงปลานิลปลากินพืชแล้วพี่ก็ทำระบบนิเวศ
จ้ะ
ในพื้นที่ของพี่อะโดยที่เราไม่ต้องไปให้อาหารมันอะ
อืม
พอเรามี พืชผักที่มันไม่ได้คุณภาพเราก็ให้เขากิน
ให้เป็นอาหารปลา
ใช่แล้วก็ส่วนหนึ่งพี่ก็ปลูกพืชผักของพี่ แต่ว่าของพี่มีปัญหาคือดินเค็มน้ำเค็ม
ครับ
ผักมันจะไม่ได้คุณภาพเหมือนทั่วไปพี่ก็เอามาแปรรูป
ครับ
เพื่อเพิ่มมูลค่า
แล้วพี่แก้ไขยังไงในส่วนของดินเค็มน้ำเค็มอะไร
พี่ได้ไปเรียนรู้ของโครงการนี้จากอาจารย์สมควรที่ว่าเวลาธกส.เขาจัดอบรมมันก็จะมีสอนทำปุ๋ยก้อนเบญจคุณ
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็ยังคือเราก็มีกลุ่มตั้งกลุ่มขึ้นมา
ครับ
ได้ศึกษาเรียนรู้จากในกลุ่มจากอาจารย์โดยตรงแบบตลอดอะไม่ได้ทิ้งเราอะก็ได้มาต่อยอดเป็นปุ๋ยน้ำเบญจคุณพี่ก็เอามารดน้ำรดปรับปรุงดิน
ครับ
ขึ้นมา
พอธกสมีการอบรมนี่พี่เก็บความรู้มาหมดเอามาปรับปรุง่
ใช
ในโครงการได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ก็หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการนะ ก็พอเราได้มีการจดบันทึกแล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่มันฟุ่มเฟือยไปคืออะไรใช่ไหมเราก็เอาสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนะบางทีเราต้องไปซื้อของตลาด ไปซื้อพืชผักมาทำอาหาร เราก็ปลูกของเราเอง ปลูกสิ่งที่เรากิน แล้วก็กินสิ่งที่ปลูกให้ได้ แล้วก็ เนื้อสัตว์โปรตีนเราก็ได้จากแปลงของเรา ก็คืออยากกินปลานิลเราก็ทอดแห แล้วก็อยากกินไข่เลี้ยงไก่ ก็ได้ไข่มากิน มีเห็ด กินต้มยำเห็ด ก็มีข่าตะไคร้อะไรในไร่เราทั้งในสวนเราทั้งหมด แล้วก็สิ่งที่ได้จากโครงการนี้ที่พี่นำไปต่อยอดก็คือ พี่สร้างฐานเรียนรู้ ในส่วนของพี่ แล้วก็ทำฟาร์มสเตย์คนที่เข้ามาในฟาร์มก็จะได้เรียนรู้สิ่งที่เราทำได้เก็บพืชผัก ได้ทอดแหได้กินปลานิลสดๆ แล้วเราก็จะได้รายได้จากตรงนั้นจากการเป็น เหมือนกับเป็นวิทยากรได้ด้วย ได้พืชผักเราคนกินที่เขาเข้ามาหาเราอ่ะ เขาก็จะมีความสุขกับการที่สิ่งที่เขาได้ทำเอง ได้ปลูกผักกับมือ ได้เก็บผักมาปรุงอาหารเอง อันนี้ก็คือเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่ธกส.มาแนะนำให้พี่ เข้าโครงการครึ่งไร่คลายจน
เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวพี่รบกวนพาเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ครับผม ส่วนของตรงนี้พี่เลี้ยงไก่ประมาณกี่ตัวได้ครับตรงนี้
ตอนนี้มีไก่อยู่34ตัว ไก่ของพี่ก็จะซื้อมาตั้งแต่ไก่อายุได้ประมาณ2สัปดาห์
ครับ
พี่จะไม่ให้วัคซีน พี่จะไม่ให้หัวเชื้ออาหาร พี่จะผสมเหมือนกับหัดให้เขากินอ่ะ แหนกินแหนกินพืชผัก แล้วก็พี่ก็ไปซื้อพวก กากถั่วเหลืองอ่ะ
อันนี้พี่ทำเป็นอินทรีย์ไปเลย
ไป ใช่ พี่จะให้ มันเป็นอินทรีย์ให้ได้อ่ะ แล้วก็ไปซื้อกากถั่วเหลือง แล้วก็ไปเหมือนกับไปขอพวกเศษอาหารจากร้าน
ร้านค้าร้านอาหาร
อาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยไปขอเขามาผสม พอเขาเริ่มเหมือนกับว่าเริ่มกินตั้งแต่เด็กๆอ่ะ พอโตอ่ะเขาไข่อ่ะเขาก็จะไม่ไข่หด ตอนนี้เขาก็ไข่แหละ
ไข่เฉลี่ยนี่ สัปดาห์ละกี่ฟองได้ครับ
ตอนนี้ไก่เพิ่งเริ่มไข่ได้ประมาณ4-5ตัวเอง เหมือนกับเขาทยอยไข่
อ๋อเริ่มปรับสภาพอยู่ใช่ไหมครับ
เพราะว่าพี่ซื้อมาตั้งแต่ เนี่ยตอนนี้ไก่ยังอายุยังไม่ถึงเวลาไข่แต่บางตัวที่เขาไข่แล้วเขาก็จะค่อยๆทยอยไข่ไป
ไข่ไปเรื่อยเราก็เก็บได้เกือบทุกวัน
ใช่เก็บได้ทุกวัน สมมติว่าไข่ตอนนี้ถ้าไข่อยู่4ตัว ไข่พี่จะอยู่ที่บางวัน4บางวัน3
อันนี้เขาเดินขึ้นไปไข่ข้างบนเองเลยใช่ไหม่
ใช
ครับ
อาจารย์ของพี่ก็จะมีชิงช้าให้เหมือนกับออกกำลังกายให้เขาบินพอเขาขึ้นไปปุ๊บ อันนี้มันก็จะโยกเขาก็จะได้กระพือปีก
ได้บินด้วย
อาหารพี่ก็จะผสมเองเนี่ยก็จะมีพวกลำแป้งลำยา
อันนี้เขาไปพักผ่อนหรือเขาไปไข่ครับ
เขาไปไข่
อ๋อถ้าเรามารบกวนอย่างเงี้ยเขาจะไข่ไหม ไข่ตามธรรมชาติ
แต่ว่าถ้ามือไปโดนเขาก็จะจิกๆอ่ะ
อ๋อ
เรื่องร่างกายที่นี่เขาก็จะแบบ เหมือนกับพอเราเลี้ยงเขาเล็กๆอ่ะ ก็จะเล่นได้จับได้
จับได้ทุกตัว
มันจะมี
บางตัวที่ไม่ได้นะ
อย่างเงี้ยบางตัวที่ว่าเขาจะแบบว่าไม่ค่อยให้นั่น ตัวนี้ก็จะชื่อเลดเทล
อ๋อพี่ตั้งครบทุกตัวไหม
ไม่ครบทุกตัวตัวไหนที่จะเล่นเขาบ่อยๆเขาจะเชื่องกับเราเขาก็จะมาให้จับ
อ๋อ
โครงการให้น้ำของก็จะเป็นใช้พลังงานทดแทนจาก โซลาร์เซลล์ ซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าคือเราลงทุนครั้งเดียวอ่ะเรามันก็จะได้ทางแปลงเลย อันนี้ก็จะเป็นระบบ มีแบตเตอรี่ เราสามารถใช้กับเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าบ้านได้ พี่ก็ซื้อตัวนี้มาเพื่อแปลงไฟ สามารถเสียบสว่านเสียบอะไรที่เราใช้ในแปลงได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟบ้าน ก็มีจากแผงลงมาที่แบตเตอรี่แล้วก็แปลงมาที่ตัวนี้มันจะเป็นตัวบอกว่าไฟชาร์จเข้าไปเท่าไหร่ อันนี้เป็นตัวแปลงไฟจาก บางทีเราไม่มีเครื่องอุปกรณ์ DC เราสามารถใช้เป็นอุปกรณ์ ไฟบ้านได้เลยโดยเสียบเข้าใช้กับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั๊ม น้ำขึ้นมาจากในบ่อเราแล้วก็ออกไปตาม แปลงผักแปลงป่าที่พี่ปลูกอย่างเงี้ยพี่ปลูกต้นสนอ่ะ เป็นไม้อนาคต เพื่อใช้ก็จะปลูกรอบบ่อ เราไม่ต้องไปยืนรดน้ำมันเราก็แค่บังคับเปิดมิดหวาวตรงนี้ก็วิกรดได้ทั่วเลย
ในส่วนของตรงนี้ให้พี่อธิบายนิดนึงว่าพี่ได้ ทำอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็จะเป็นเห็ดมังกรที่ตั้งชื่อให้มันมีสตอรี่
คือเราตั้งเองเป็นเห็ดมังก่ร
ใช เพราะว่าโอ่งเนี่ยพี่จะได้จากชาวบ้านที่เขาทิ้งเมื่อก่อนเขาจะมีเยอะใช่ไหมพี่ก็ไปขอมามั่งเราก็อันไหนนั่นพี่ก็ซื้อราคาถูกๆ5 บาท 10 บาท ซื้อมาใส่โดยที่เราไม่ต้องทำโรงเรือน
ครับ
ไม่ต้องเสียต้นทุนในการทำโรงเรือนต่างๆพี่ก็ใส่เข้าไปมันก็ควบคุมความชื้นได้เพราะว่าพี่จะใส่น้ำอยู่ข้างล่าง
อันนี้คือใช้น้ำประปา
ไม่ใช่ค่ะเป็นน้ำในบ่อ
หรือว่าน้ำจากบ่อ
แล้วพี่ก็ใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์
แต่มัน
โดยการ
ไม่เกี่ยวกับพวกดินเค็มเอ้ยน้ำเค็มอะไรไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
ไม่ ไม่เกี่ยวจ้ะอันนี้เขาเพราะว่าเราไม่ได้ลดการ ทำเห็ดของพี่พี่จะไม่ลดให้โดนข้างหน้าเนี่ย
จ้ะ
พี่จะลดแค่ให้ความชื้นด้านหลัง
ด้านใน
แล้วเห็ดของพี่จะไม่มีความชื้นเปียกเปียกไอตัว ดอกเห็ดอะ
ตัวดอกข้างใน
เวลาถ้าสมมติว่าถ้าพี่เอาไปขายตลาดมันก็จะแห้งเก็บได้นาน
ครับ
อาทิตย์หนึ่งมันก็จะไม่เสีย
แล้วระยะเวลาในการที่เราจะใช้ไปขายหรือว่าเอาไปกินอย่างเงี้ยครับมันกี่วัน
ก็ ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเปิดดอกแล้วอะเขาก็จะออกมาได้ทุกวัน เคยเก็บมากสุดอะเห็ด100 ก้อนอะพี่เก็บอยู่ประมาณ10 โล 10 โล ที่กินกินซะแบบวันนึงก็ต้มยำ3 มื้อ
ก็แบ่งให้ชาวบ้านแถวนี้
แล้วก็แจกจ่ายพอพี่ไปแจกจ่ายพวกเขามีอะไรเขาก็จะมาแบ่งปันให้พี่เป็นการแลกเปลี่ยนกัน
ครับ จ้ะ
แล้วก็พอเหลือมากๆพี่ก็ไปแปรรูปทำเห็ดมังกรสมุนไพร
ทำยังไงอะพี่ครับ
โดย มันจะมีสองรสมีสูตรต้นตำรับ สำหรับผู้สูงอายุกินง่ายๆเด็กกินได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีสูตรหม่าล่า ที่เป็นแบบ
มีหม่าล่าด้วย
ใช่เป็นกับแก้มได้เป็น ใช้กินแบบโรยข้าวอะไรนี้ได้เหมือนกันค่ะ
กินเล่นกินเล่นอย่างงี้ก็ได้ นี่พี่อธิบายผลิตภัณฑ์ในการแปรรูปของพี่ให้
อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะคะ
รับทราบ
เห็ดอันนี้จะเป็นสูตรต้นตำรับ แล้วก็จะมีสูตร หม่าล่า ที่ก็เอาเห็ดที่พี่ปลูกในโอ่งอ่ะเอามาแปรรูป มาทำผ่านกรรมวิธีแล้วเครื่องอบไร้น้ำมันก็แล้วก็ออกมาบรรใส่บรรจุภัณฑ์แบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนของเห็ดใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วอันนี้คือ
อันนี้ก็เป็นมะพร้าว
มะพร้าว
เบ็ดแตก ก็เอา
มะพร้าวนี่พี่เอาวัตถุดิบมาจากไหน
ตอนนี้ยังเอาจากเครือข่ายอยู่
ยังเอาเครือข่ายอยู่แต่ว่าก็มีปลูกอยู่บ้างใช่ไหม
ใช่ตอนนี้กำลังออกจันทร์แล้วของพี่
แผ่นดินแห่งนี้มีเรื่องเล่าขานสืบมา หล่อเลี้ยงชีวา ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ชีวิตบ้านทุ่งพอเพียงแบ่งปันรอยยิ้มสดใส หอมดินถิ่นหนาวอุ่นกาย สุขใจหาได้เทียมทัน เรื่องราวความฝัน หนุ่มสาวจากบ้านลาไกล เมืองฟ้า